สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ สี่เกย์นัดสวิงกิ้งแล้วคลั่งยาแม่คู่ขากลับมาห้องโดนมีดแทงบาดเจ็บตำรวจล้อมกล่อมวุ่นนะครับ เมื่อเวลา สิบจุดสามศูนย์ น วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ห้าแปด นะครับ พันตำรวจโท พื้นพรม สวปสภ.บางบัวทองนะครับ จังหวัดนนทบุรี รับแจ้งจากศูนย์วิทยุบางบัวทองว่ามีเหตุชายคลุ้มคลั่ง ใช้อาวุธมีดทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรสอง ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมสายตรวจ ที่เกิดเหตุทราบว่าชายที่คลุ้มคลั่งถูกเพื่อนข้างห้อง ขังไว้ในห้องที่เกิดเหตุ ส่วนผู้บาดเจ็บ ทราบชื่อนางแมว นามสมมุตินะครับ อายุ สี่สิบเก้า ปี เจ้าของห้องพักได้รับบาดเจ็บถูกแทงที่แขนขวา และฟันหักถูกนำส่งโรงพยาบาลบางบัวทองนะครับ ขณะที่นายกล้วยนามสมมติอายุ ยี่สิบแปด ปี ลูกชายของนางแมว ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ สอบสวนนายกล้วยให้การว่าผู้ก่อเหตุชื่อนายไก่นามสมมติอายุ ยี่สิบสาม ปี ก่อนเกิดเหตุนายไก่ได้เดินเข้าไปหยิบมีดในครัวออกมาถือ โดยมีลักษณะคล้ายเมายา พร้อมบอกว่ามีคนจะมาทำร้ายตน เห็นท่าไม่ดีจึงตรงเข้าแย่งมีด โดยที่มารดาของตนก็ช่วยแย่งมีดด้วย จนทำให้มีดแทงเข้าที่แขนขวาของมารดา จึงกัดเข้าที่แขนขวาของนายไก่เพื่อแย่งมีด ก่อนเพื่อนข้างห้องจะมาช่วยพาตนและมารดาออกมาจากห้อง ก่อนนำมารดาส่งโรงพยาบาล ส่วนนายไก่ถูกขังอยู่ในห้องนะครับ ด้านพันตำรวจโทพลได้สั่งการให้เจ้าที่สายตรวจ เข้าเกลี้ยกล่อมด้วยความระมัดระวังเนื่องจากนายไก่ยังมีอาการหลอน พร้อมทั้ง กันชาวบ้านให้ออกห่างจากที่เกิดเหตุด้วยนะครับ โดยใช้เวลาเกลี้ยกล่อมประมาณ สามสิบ นาที นายไก่ถึงสงบลงเจ้าที่จึงส่งกุญแจมือให้นายไก่ใส่ ก่อนเปิดประตูห้อง นำตัวมาสอบสวนที่โรงพัก พร้อมกับอาวุธมีดทำครัวยาวประมาณหนึ่งฟุตนะครับ จากการสอบปากคำนายกล้วยและนายไก่นะครับ ทั้งสองคนให้การรับว่าได้นัดคู่เกย์ผ่านทางเฟซบุ๊กมาสองคน เพื่อมาสวิงกิ้งที่ห้องเกิดเหตุ โดยคู่สวิงกิ้งที่นัดมาได้นำยาเสพติด มาเสพด้วย ก่อนได้ร่วมรักกันนะครับ ซึ่งก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับ นายไก่เกิดอาการหลอนจากการเสพยา และ พูดว่าจะมีคนมาทำร้ายและฆ่า ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่มารดาของนาย กล้วยกลับเข้าห้องมาพอดีนะครับ นายไก่จึงเดินไปหยิบมีดถือไว้ ก่อนนายกล้วยและมารดาจะ พยายามเข้าไปแย่งและถูกทำร้ายนะครับ ด้านนางแมวกล่าวว่านายไก่เคยคบหาเป็นแฟนกับลูกชาย แต่ได้เลิกลากันไปแล้ว เมื่อคืนตนกลับมาที่ห้องพักก็พบนายไก่อยู่ในห้องกับลูกชาย และมีท่าทีเบลอๆ พูดแต่ว่ามีคนมาทำร้าย ขณะตนเอาน้ำให้กิน ยังหาว่าตนใส่ยาพิษ เพื่อจะฆ่า ต่อมาเจ้าที่ได้ทำการตรวจปัสสาวะหาสิ่งเสพติดในร่างกายของนายกล้วยและนายไก่ เบื้องต้นพบปัสสาวะมีสารเสพติด จึงนำตัวทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลบางบัวทองเพื่อตรวจหาสารเสพติดอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ พร้อมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายและทำให้เสียทรัพย์กับนายไก่นะครับ